ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ราบิโอตบอกว่าแบทท่าพร้อมจะลุยพรีเมียร์ลีกนะ โดยงานที่ทางอาเดียงราบิโอตยืนยันว่าเขาต้องการจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่ไม่เปิดเผยว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ หรือจะรอจนกว่าจะสิ้นสุดสัญญาเกี่ยวกับทางจูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 กันแน่ ซึ่งงานนี้อาเดียงราบิโอตมิดฟิลด์ในวัย 27 ปีของจูเวนตุสไม่ปิดบังความปรารถนาว่าเขานั้นต้องการจะย้ายไปค้าแข้งบนเวทีพรีเมียร์ลีกในอนาคตอันใกล้นี้ หลังทำผลงานโดดเด่นกับทีมชาติฝรั่งเศสจนมีส่วนช่วยแชมป์เก่าทะยานเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ก่อนจะลงดวลกับทางอังกฤษในช่วงวันเสาร์นี้ ตามการรายงานจากทางโกเมื่อพุธที่ผ่านมา ซึ่งทางราบิโอตเองมีโอกาสย้ายมาค้าแข้งกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทว่าการเจรจาล้มลงในท้ายที่สุดนะฮะ ซึ่งมิดฟิลด์วัย 18 รายนี้ยังคงเล่นอยู่กับทางจูเวนตุสต่อไปในรายการนี้ แต่ก็ยังมีโอกาสจะย้ายออกจากทางตูรินหลังสิ้นสุดสัญญากับทีมม้าลายในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แม้ว่าไทยไปทางหน้าตอนนั้นอาจจะไม่ใช่ทีมปีศาจแดงก็ตามที ผมพูดเสมอนะว่าผมอยากจะเล่นในอังกฤษในอาชีพการค้าแข้งของผม มิดฟิลด์วัย 18 รายนี้ก็ได้กล่าว มันจะเป็นตอนที่สัญญาของผมสิ้นสุดลง ผมไม่รู้นะ แต่ผมมีเป้าหมายอย่างแน่นอน ผมไม่มีทีมโปรด ไม่มีสโมสรไหนจริงๆที่ผมอยากเล่นด้วย เหนือสิ่งอื่นใดระดับของมันนั้นดึงดูดผม ผมยังคิดว่าในทางการเล่นที่สอดคล้องกับคุณภาพของผมในครั้งนี้มากกว่านะ นานนะผมเป็นว่างานนี้อาเดียงบราบิโอนะฮะ พร้อมจะซบทางพรีเมียร์ลีกแล้ว ไม่รู้ว่าแมนยูจะสนใจเขาไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ฟริกปัดพูดถึงอนาคตโฟกัสแค่บอลโลกเท่านั้น โดยทางชูเอาฟริกนะฮะแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสยืนยันแล้วนะว่าเขานี้ขอโฟกัสกับศึกฟุตบอลโลกเท่านั้น โดยปล่อยให้ตัวแทนจัดการเรื่องของอนาคตเขากับทางแอตเลติโกมาดริด โดยทางชูเอาฟริกนะครับแนวรุกวัย 23 ปี ปฏิเสธที่จะพูดถึงอนาคตของตนเองกับทางแอตเลติโกมาดริดเนื่องจากเขาต้องการจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลโลกที่โปรตุเกสกำลังจะลงเผชิญหน้ากับทางโมร็อกโกในรอบ 8 ทีมของศึกเวิลด์คัพ 2022 ในวันเสาร์นี้เท่านั้น ตามการรายงานจากทางมาก้าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังที่ทางมิเกล อังเคิลคีน มาริน CEO ของแอตเลติโกมาดริดยอมรับนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจิโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ชาวเจนไตกับทางชูอัลฟริกอยู่ในความตึงเครียดและทางออกดีที่สุดนะฮะสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องก็คือการปล่อยแนวรุกไว้3 ปีรายนี้ย้ายสังกัดในช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามชูอัลฟริกนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติโปรตุเกสชุดทำศึกเวิลด์คัพ 2022 และผ่านมาถึงรอบควอเตอร์ไฟนอลของทัวร์นาเมนต์ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องดังกล่าวเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทางทีมตราหมี ผมโฟกัสไปที่ฟุตบอลโลกอย่างเต็มตัวนะ ตัวแทนของผมจอร์จเมนเดสไม่บอกผมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาไม่ต้องการจะบอกผมด้วย ผมต้องการจะโฟกัสตอนนี้ไปที่การเล่นทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยม ชูเอาได้กล่าวไว้ โดยทางชูเอาเฟลิกซ์นะฮะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาสโมสรชั้นนำของยุโรป ทั้งปารีสแซงต์แชร์แมง แมนยู เชลซี และก็บาเยิร์นมิวนิกก่อนจะมีการรายงานนะว่าแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่สนใจจะเซ็นสัญญากับแนวรุกแนวที่3เป็นรายนี้เช่นเดียวกันนะผมเป็นแต่ว่างานนี้เฟลิกซ์นะฮะปัดพูดถึงอนาคตและก็โฟกัสเพียงแค่บอลโลกเท่านั้น เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แมนยูพ่ายอุ่นเครื่องลองทีมปราชัย กาดิสก่อนรับแข้งอีกหนึ่งนัดที่สเปน โดยเอริกเชนฮากนำพลพรรคแมนยูรับแข้งที่สเปนเตรียมพร้อมรอลีกผู้ดีคัมแบ็กเกมนี้ลองทีมสิ่งที่ผู้เล่นที่ไร้ภารกิจบอลโลกตัวสำรองนำโดยมัสยานกานาโชก่อนจะปราชัยกับทางกาดิสไป 2-4 นัดถัดไปปีศาจแดงจะปะทะกับทางเรอัลเบติสในวันเสาร์นี้ เวลาเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทย โดยศึกฟุตบอลกระชับมิตรนะฮะสโมสรคืนในศึกวันพุธที่ผ่านมาผีแดงแมนยูมีคิวอุ่นเครื่องที่ประเทศสเปนโดยนัดแรกเนี่ยเอริกเทนฮากส่งผู้เล่นที่ไร้ภารกิจเล่นฟุตบอลโลกตัวสำรองมัสยานกานาโชนำหน้าแนวรุกปะทะกับทางกาดิชเพื่อเตรียมพร้อมรอลีกอังกฤษคัมแบ็กหลังโบคัพปิดฉากลงโดยกาดิชนำไปก่อน 1-0 ในช่วงนาทีที่ 8 เมื่อทางอเล็กเฟอร์นันเดสเล่นฟรีคิกสั้นฝากไปให้อีบันอาเรโคไหลคืนก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเปิดบอลเลี้ยวเข้าหัวคาร์ลอสกาเซียโถมมงกรอบ6หลาด้านซ้ายเด้งสวนมาตินดูบราฟกาโดยผีแดงตามหลังอีกนะฮะในช่วง 13 นาทีต่อมาอเล็กเฟอร์นันเดสกระชากบอลหลุดทางซ้ายปาดเรียดมาในเขตโทษอัลบโรเนริโตโฉบ หลอกปล่อยแอนโทนีโรซาโนสอดมายิงเร็วพาทีมลีกสเปนหนีห่างไปเป็น 2-0 ซึ่งอีกแปดที่ต่อมาทางซีดานเอ็กบาวเล่นบอลชิงกับทางอองโตนี่มาซิยานก่อนจะโดนหลุยเอร์นันเดสเหนี่ยวล้มลงในเขตโทษกรรมการชี้เป็นจุดโทษอองโตนี่มาซิยานซัดสังหารชิปบอลไล่มาเป็น 1-2 หมดครึ่งแรกแมนยูตามหลังกาดิช 1-2 เกมครึ่งหลังเพียงแค่ 48 นาทีปีศาจแดงตีคืนเป็น 2-2 เมื่อทางมาร์คคูราโตดาวรุ่งสำรองรับบอลแทงยัดไปที่คอนบี้ไมนูอีกแข้งที่ถูกส่งลงโยกหลบเกมรับคู่แข่งก่อนซัดตรงตาข่ายพังสกอร์แรกกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ทว่ากาดิชก็เฮไป 3-2 ช่วงนาทีที่ 57 เมื่อทางจิโอบองกองต้าโยนบอลด้านขวามาที่เสา 2 โรเบนโซบริโนวิ่งฉีกลายล้ำหน้ายกเท้าจิ้มบอลเข้าไป ปีศาจแดงโดนอีกเม็ดนะฮะนาที 77 เมื่อทางชารีซาเวจรับบอลพลาดปล่อยลอดขาถูกเชโอบองกองต้าแก้เกมพร้อมส่งเร็วให้กับทางโชมัสอารันคอนยิงหนีมาตินดูรบัฟกาพาทีมลาลิก้าทิ้งห่างเป็น 4-2 ท้ายเกมในช่วง 80 นาทีชารีซาเวจได้โอกาสแก้ตัวปั่นบอลหน้ากรอบเขตโทษเมื่อทางดาบิดกิลในด่านสำรองคู่แข่งเหินตัวรับสบายมือจบเกมแมนยูแพ้กาดิสไป 2-4 โดยนัดถัดไปปีศาจแดงจะปะทะกับทางเรอัลเบติสในวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมนี้เวลาเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทยส่วนรายชื่อที่ลงสนามในครั้งนี้ทางฝั่งกาดิสก็มาในระบบ 4-2 ก็ได้แก่ ทาง เฮเรเมียส เรเดสมา รูเบน อันคาบรัช รุย เอร์นันเดส รอตโล สปอร์ช ซานดิเอโก อาซามิเด ไบรอัน โคแคมโป คาร์ลอส กราเซีย อาเร็ก เฟอร์นันเดส อีบัน อาเรโค อัลบาโร เนเกเรโต แอนโทนี โปรซาโน ส่วนทางฝั่งแมนยูนั้นก็มาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่มาติน ดูราฟกา อารอน วาวิสกา วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ เทเดนเมนจี้ แมนดอนเรียน ซีดาน อิกบัน สกอต แม็กโชมิเน แอนโทนี อิรังกา ดอนนี่ ฟันเดอร์บีก อาริอันโด กานาโช และก็อองโตนี่ มาสยันครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ มีทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กผสมกัน แมนยูของเราก็แพ้ทีมของลาลิก้าสเปนกาดิชไปซะอย่างนั้น ถือว่างานนี้ต้องเป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะ ต้องมาดูศึกตัดสินในช่วงวันเสาร์นี้ว่าอุ่นเครื่องนัดที่2นั้นจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ โดปัดข้อเสนอย้ายลุยลีกออสเตรเลียนะ โดยคริสเตียโน โรนัลโดบอกปัดที่จะย้ายไปค้าแข้งในศึกไอลีกของออสเตรเลีย ในขณะที่กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสรายนี้กำลังชั่งใจถึงสโมสรถัดไปของเขาอยู่นะ ซึ่งโรนัลโดในวัย 17 ปีกำลังมองหาต้นสังกัดใหม่ หลังจากยินยอมพร้อมใจที่จะแยกทางกับทางแมนยู หลังให้สัมภาษณ์ทิ้งบอมกับทางเพียชมอร์แกนทางทอล์กทีวีเมื่อช่วงเดือนที่แล้วซึ่งเดนนี่ ทาวเซนหัวหน้าศึกเอลีกได้เปิดเผยแผนการที่กล้าหาญในการล่อใจโรนัลโดให้ย้ายไปเล่นในลีกออสเตรเลียเพียงไม่นานหลังจากที่เขาออกจากทางแมนยูแต่ล่าสุดดาวเตะวัย 31 รายนี้ได้บอกปัดข้อเสนอของพวกเขาไปแล้วเรามีการพูดคุยที่น่าสนใจและมีความสนใจอย่างแท้จริงเห็นได้จากชัดเจนว่าเขานั้นมี มองที่อื่นเป็นสิ่งสำคัญกว่าในตอนนี้ ก่อนหน้านี้ทางโรนัลโดเองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางกับทางอัลนาเซอร์สโมสรในซาอุดิอาระเบียด้วยข้อเสนอมูลค่ากว่า 173 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลอย่างไรก็ตามอดีตกองหน้าเรอัลมาดริดและก็จูเวนตุสได้ปฏิเสธข่าวดังกล่าวไปแล้วหลังจากที่โปรตุเกสถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไป 6-1 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยเขาบอกว่าไม่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงอีกครั้งในครั้งนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ